อ่าครับ ตอนนี้ก็ แปะฟอยล์ในโคมข้างในไฟหน้าครับ ให้มันเหมือนจริงมากขึ้น มันจะเป็นสีเงินครับ เหมือนโคมไฟจริง เดิมๆมันจะเป็นสีดำพื้นมันอะ แล้วก็ทำสีโคมให้เป็นสีเหลือง ตรงเสาเก๋งเนี่ยครับ ส่วนหัวก็ประมาณนี้ ใกล้ละ ใกล้เสร็จละ แล้วก็ไฟท้าย ทำสีโคมใหม่ครับ ให้เหมือนจริงมากขึ้น ครับก็ประมาณนี้ครับ ใกล้เสร็จละ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนใกล้ๆเสร็จครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอีก สวัสดีครับผมต่อนะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว D สี่สอง พ้องเพื่อน onepiece ครับ ตัว figure มันหนักนะ มันมีน้ำหนัก แล้วพอดีว่า ไปดัด ไปดัดสปริงข้างหน้าเนี่ย ให้มันอ่อนลง มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น หน้าทิ่มเลย เดี๋ยวถ้า ถ้าขยันนะ ก็จะถอดแล้วก็ดัดสปริงกลับมาหน่อย แต่ตอนนี้ปล่อยมันก่อนครับ เดี๋ยวเอาไปวิ่งทำคลิปก่อน คันนี้เนี่ย ตอนแรกผมจะใช้ชุดไฟเดิมนะ แต่ต่อ ต่อพวกไฟเนี่ย จะต่อไฟเลี้ยว แล้วก็พวกไฟหรี่เพิ่ม ไม่รู้ว่าไปเชื่อมบัตรจี บักกี เขาเรียกว่าบัก บักกีหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหัวแรงมันไปจิ้มโดนตรงไหนของชุดไฟ ชุดไฟเดิมมันเลยช็อต เนี่ย ชุดไฟลาโลกไปแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดไฟใหม่ เป็นชุดไฟ rc ครับ ชุดไฟแยก คันนี้ก็ทำตามต้นคลิปเลยครับ ที่ขึ้นภาพให้ดู ก็มีเพิ่ม ไฟนี่นิดหน่อย โม เอาฟอยล์อะ แผ่นฟอยล์ที่แปะอาหารนะครับ เอาไปติดข้างใน มันจะได้ดูเหมือนโคมไฟมากขึ้น เหมือนของจริงอะ มันจะมีเลื่อมๆอยู่ข้างใน แล้วก็ ข้างเสาเก๋ง ตรงนี้ก็เอาออกมา ทาสีส้ม สีส้มใสครับ ข้างหลังก็มีเพิ่มมาหน่อยหนึ่งทอยเสีย กลมๆ ทอยเสียนี่เป็นหลอด หลอดแก้วเยตินะครับ หรือใช้ไอ้นี่ก็ได้ เสาอากาศ รถบังคับอะ หาอันเก่าๆมาทำได้ แล้วก็ไฟท้ายครับ โคมไฟท้าย ทาสีใหม่ ใช้สีสเปรย์ใส สีแดงใสกับสีส้มใส มันจะทำให้เหมือนโคมจริง แล้วก็ทำการยัด figure เข้าไปครับ เป็นหุ่นของ พวกพวก onepiece อะ เอามายัดไว้ข้างใน แล้วก็เปลี่ยนใหม่ครับ ถอดเบาะออก ใส่ถังน็อต แล้วก็มีขวดเบียร์ <laughs> ขวดเบียร์กับ ขวดโค้กตั้งอยู่ ข้างในนี้ อ่า แล้วก็มีพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ เป็นสามก้าน มองไม่ค่อยเห็นหรอกพวงมาลัยอยู่ข้างใน แล้วก็ยัด figure onepiece เป็นคนขับ เฮ้ย ไม่ใช่ onepiece ลูฟี่ครับ ลูฟี่เป็นคนขับ แล้วก็ พวกเพื่อนๆน่ะ ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้ว คันนี้นี่เปลี่ยนชุดไฟอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าชุดไฟเดิมเจ๊ง ช่วงล่างเป็นของเดิมหมดเลย หน้าโหลดเลยครับ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ยัดฟิกเกอร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป วิ่งกันดีกว่า คลิปต่อไป หน้าทิ่มเลยดูดิ หน้ารถต่ำเลยครับ จากรถเบาๆครับ มีน้ำหนักขึ้นมาเยอะเลย หนักไอตัวฟิกเกอร์นี่เนี่ย ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ รถตู้ไอ้หนุ่มหมวกฟางครับ